กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนะที่มีใจรักในการตกปลาหน้าดินแบบธรรมชาติทุกๆท่านด้วยครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมตู่คนหลังคันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมพานานามาอยู่ที่อ่าง สหกรณ์แปลงสามนะครับผม <laughs> แลนด์มาร์คของเรานั่นเองนะครับผมเอ่อยังไม่มีเวลาที่จะไปที่อื่นนะครับช่วงนี้ก็เอาที่นี่ไปก่อนแล้วกันนะครับผมเอ่อวันนี้มาถึงหมายก็ เที่ยงนะครับผม กว่าจะทำธุระอะไรเสร็จนะครับวันนี้หยุดนะครับวันนี้ก็จะอยู่ถึงเย็นๆเลยนะครับผมอย่ามารอลุ้นกันนะครับผม เอ่อตอนนี้เป็นตอนนี้บ่ายโมงเข้าไปแล้วนะครับผมผมตีเบ็ดเสร็จไปแล้วนะครับลงเบ็ดเสร็จไปแล้วนะครับชุดแรกนะครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะเจอตัวบ้างหรือเปล่านะครับเออวันนี้ผมเอา มะขวิดพันปีนะครับผมที่ผมผมเคยโพสต์ไปใน เพจเทพบรรทมฟิชชิ่งเหมือนกันนะครับผมว่า ว่าเรามีมะขวิดเหมือนกันนะครับผมเป็นมะขวิดของนักเก้านะครับผม นะครับนักเก้าคลาสสิกแมนเจ้าชายเซอร์นะครับผมคนเดียวกันนะครับ <laughs> วันนี้ผมเอาชีพของแกมานะครับผมแล้วก็มาผ่านะครับผมเป็นหัวนะครับผมแล้วก็มาผสมขนมปังแล้วก็ลำยางอะโลเหมือนกับหัวตาลเทพบรรทมเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผมว่าวันนี้มะขวิดพันปีของนักเก้านะครับ จะทำผลงานหรือเปล่านะครับผมจริงๆแล้วนัดกับแกไว้เหมือนกันนะครับแต่แกไม่ว่างนะครับ เอ่อ ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้มาคนเดียวเช่นเดียวกันเช่นเดิมนะครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยว วันนี้มารอลุ้นกันผมบรรยากาศดีมากนะครับแดดออก <laughs> วันนี้ร้อนแล้วนะครับจากคราวที่แล้วที่มาที่มันหนาวๆนะครับโอ้โหวันนี้ร้อนแดดงานช้างครับวันนี้แดดแดดดีจริงๆ ครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผมว่าวันนี้ เราจะมีตัว อะไรบ้างนะครับผมหรือจะไม่ได้ตัวนะครับผมมารอลุ้นกันครับผมเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ครับผมสู้ๆครับ คันที่ผมใช้ก็จะเป็นเก้าฟุตสี่คันนะครับผม เป็นชุดปลานิลนะครับผมลอกเบอร์ สองพัน เอ็น สิบสอง ปอนด์ นะครับผม ดูบรรยากาศครับ แดดดีมาก ตรงที่ผมอยู่ก็ที่เดิมนะครับ ก็มีตรง ต้นมะขามนะครับเมื่อกี้ผมเข้ามาเขาได้ยี่สกไปตัวหนึ่งนะครับ เออวันนี้ยี่สกกินกลางวันแปลกแล้วก็สันอ่างก็มีคนปะปายนะครับฝั่งตรงข้ามก็พอมี นะครับผม มารอลุ้นกันครับว่า มะขวิดพันปีของละเก้านะครับผม มิกซิ่งโดยเทพปฐมนะครับผมตัวนี้จะทำงานหรือเปล่านะครับผม ถ้าที่นี่มันกินนะครับผมที่อื่นมันก็กิน นะครับ พอที่นี่ผมว่า หินสุดแล้วนะครับสำหรับหน้าดินนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ บ่ายสามโมงแล้วครับนั่นนะ ยังไม่มีอาการเลยนะครับผม น้ำลงเยอะนะครับช่วงนี้ อากาศมันถ้าจะเปลี่ยนด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม สู้ต่อครับผมสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับผม แตกแล้วครับนะนะ ตั้งแต่เที่ยง <laughs> ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้เราไม่เอานะครับเดี๋ยวเราปล่อยไปนะครับผม เราอยากได้ตัวใหญ่ๆหรือไซส์เบอร์เบอร์กว่านี้นะครับผม มันไปพาเพื่อนมันมา ลุ้นกันต่อครับ โอ้เดี๋ยวอาทิตย์ นึกว่ารถใคร
ปลาหรือยัง
มันแตกเมื่อกี้
ปลาอะไร
ปลาแข้งช้ำน้ำมันลงเยอะครับแล้ว ผมหาระยะมันไม่เจออยู่ตอนนี้ อืม ทีนี้ผม
เสียห้า
หัวอย่างเดียวตีไปตั้ง สองโลเลยมั้ง
นี่นะยี่สกเล็กนะ โอ้ยมันไข่แล้วเนี่ย
ไกลไปดอก ผมอัดคลิปอยู่แล้วเนี่ย เอาเลย แตกสองพี่น้องปลาทูก็มาครับปลาทูแปลงสามผมบอกแล้วแปลงสามนี่ แลนด์มาร์คของผมจริงๆ เอาใส่กระชังก่อนครับเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยปล่อยมันนะครับมันเล็กเกินไปครับผมดีพี่ทิศเข้ามาเที่ยวหาครับผม พี่ทิศปลาป่าแม่อ่อนนะครับผม
สอง
ตายผมเสียหัวอยู่เนี่ย
โอ้โหโอ้โหเล็ก อืม
ก็โอเคนี่หว่า
ปิดดี มาเย็นมาเย็น
<laughs> ผมบอก <laughs> ดีนะครับเมื่อกี้เราขังไว้ก่อนมันก็เลยเป็นตัวประกันเราต้องเรียกเพื่อนมาครับผมเอาใส่กระชังไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยมานับกันอีกทีว่าช่วงเย็นเอ่อ ท้ายคลิปเราได้กี่ตัวนะครับผม หรือว่าไม่ป่านนะครับมะขวิดพันปีแล้วก็เอาไม่ป่านนะครับ อ่ะ แล้วก็ถึงจุดสิ้นสุดของทริปนี้แล้วครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วนะครับเดี๋ยว จะได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่มีเวลาเก็บเดี๋ยวมันจะมืดไวนะครับผมช่วงนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้เราได้ปลากี่ตัว อย่างเยอะครับ <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่า เรามา test นะครับในส่วนของมะขวิดพันปีนะเกานะครับผม mixing โดยเทพบรรทมฟิชชิ่งนะครับ เอ่อก็อย่างที่บอกครับว่าที่นี่มันกินนะครับที่อื่นมันก็กินแหละนะครับเพราะที่นี่ผมส่วนตัวผมผมคิดว่าหน้าดินที่นี่แม่งเคี่ยวสุดแล้ว นะครับผม เอาไว้ นะครับโอกาสหน้านะครับผมเดี๋ยวจะมาใหม่นะครับผมวันนี้รู้สึกว่าต้องไปปรับอีกนิดหน่อยนะครับในส่วนของ เอ่อมะขวิดมะเกานะครับผม ส่วนหัวตาลตอนนี้นะครับผมยังไม่มีนะครับผมยังไม่ได้เวลานะครับผมก็ใช้ มะขวิดไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะกลับไป mixing อีกทีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาแก้มืออีกทีนึงนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับผมฝากติดตามไว้นะครับผมว่าเราจะเจอกันอีกทีที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงนะครับผม เอออาจจะมีคนอื่นมาร่วมแจมด้วยหรือเปล่านะครับผม รอติดตามตรง ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูจนถึงสุดท้ายนี้นะครับผมแล้วก็ ขอบคุณทุกทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้มาให้ตลอดมานะครับผมท้ายนี้ก็ฝากเรื่องของขยะเช่นเคยนะครับผมเรา เก็บกับในส่วนของเราก็ยังดีกว่าเราทิ้งขยะของเราไว้ให้คนอื่นเข้ามาเก็บนะครับผม วันนี้เทพบรรทมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมครับผมสวัสดีครับผม แล้วเจอกันใหม่ที่หน้าครับผม